โยเดวัสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบกินไก่ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่อยู่กันในเกมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเกม ที่แบบว่ากรอบ Free Fire หรือเปล่านะครับชื่อว่าเกม Sigma นะท่านผู้ชมนะโคตรโหดโคตรตรึงนะครับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแบบว่าแนว Battle Royale นะรูปแบบการเล่นเหมือน Free Fire มากคนดูผมพูดตรงๆ แล้วตัวละครนี่เหมือน Valorant นะครับ เออตัวละครนี่ Cyber Valorant เลยนะคนดูนะบอกเลย อันนี้เป็นผมเล่นในส่วนของอ่าด่าน team death นะท่านผู้ชมนะ สกลามาแล้วก็สาราซองก็มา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 สานาซองเอาดิเอาดิโคตรโหด เฮ้ยมาว่ามาว่าลำยาก่อนได้ไหมอุ้ยไม่มียานี่ว่ามันเป็น team death นะครับ สกลานะนากสานาซองก็ไปกันไปมานากสานาซองวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเด้อคนดูเด้อนี่ลากหัวเฮ้ยโอ้โหโคตรโหดพี่โก้แม่งลากหัวโนตึงว่ะ เอาว่า team death แม่งโคตรผิวโคตรชิวอ่ะ บอกเลยนะท่านผู้ชมนะ รอโหมด Battle Royale เขาเข้ามาอยู่นะฮะท่านผู้ชม เอกสารออฟ <laughs> ตัวเย่เลย ในกระสามาในกระสาลาซองกันไม่ได้กันมาในกระสาลาซอง โกโนดโกตรึงวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปนะคนดูนะผมบอกเลยวิธีการเล่นก็ง่ายมากนะครับเหมือนเจ้าตัว Free Fire มากๆเลยนะฮะมันคือ Free Fire เวอร์ชันไหนก็ไม่รู้เวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม <laughs> คือเจ้าตัวเกมนี้นะครับมันก่อนหน้านั้นมันเปิดมาแล้วรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เอกสารนะเอกสารนะซองกันเป็นเป็นมาเอกสารนะซองเอาดิเอาดิโคตรโหดโคตรตึง เอาดิเอาดิโคตรโหดโคตรตึง โอ้ยก็ไปเก็บยาก่อนนะเฮ้ยโอ้โหโดนด้วยยามา skill เราทำไมใช้ไม่ได้เลยวะ เฮ้ยนี่ไงยา อุ้ยอ้า โอ้ยฝั่งมันได้แปดแต้มแล้วเหรอเกินไปนะจริงๆไม่ทีมเรามันไกลไก่จังวะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไก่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 จังเลยวะทีมเรา เฮ้ยมี airdrop ตกลงมาด้วย สวย อะไรอะไร เอาดิเอาดิเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตายกันแล้ว <laughs> อันนี้เป็นด่าน team death นะคนดูนะ team deathmatch นะครับ แต่กันแล้วซ่าอะไรกันสานะซองกันไม่ได้เปิดให้ได้ในส่วนของ Android ก่อนอย่างเดียวนะคนดูมันไม่มีนะมันยังไม่มานะครับถ้าเป็น iOS เนี่ยเอาดิ ลากหัวโนตรึงโนก็อต โอ้กระโดดยิงตึงๆด้วยนะไอ้หนุ่มนี่ สวยอุ้ย หลังมา ว้าว ทีเดียวเลยเหรอมันลากหัวเหรอวะเมื่อกี้เนี่ย เอ้นี่มันก็เก่งอยู่นะนี่คนดูดูทรงละ ไปไปไป สกแสซาสกแสลาซอง อุ้ย โอ้เก็บหมดนะบอกก่อน โอ้โห พี่ <laughs> ใครถึงสี่สิบแต้มก่อนคนนั้นชนะสินะได้เลย เอาดิโอ้โห เอาอีกแล้ว มันโหดกันจริงเลยวะ เอาดิมาดิมาดิ โหนนเขาตรึง สกสาระนักสาระซองกันมาหนึ่งนะนักสาระซองอุ้ย สวย โอ้ ขยันตายแท้ลูกพี่ <laughs> เฮ้ยโอ้โหมึงหลบอยู่บ้านกูเลยเหรอ <laughs> มันหลบมาอยู่บ้านเราเลยนะคนดูนะมึงเกินไปแล้วจริงๆอ๋อ เฮ้ย เอาดิเอาดิเว้ยเอาดิสเต็ปในใจโอ้สเต็ปอยู่ในใจพระไตรอยู่ในซอง อย่างงี้กินหนึ่งวันสวดอภิธรรมเจ็ดคืน ไปว่าไปว่า เฮ้ย แหลมแหลมของเท่ของเท่ไอ้หนุ่มขี่เก๊กคนนี้ตายไปแล้วหนึ่ง มาเลยครับน้องๆ โอ้โหว้าว โอ้ โดนลุมโดนแกงแบง <laughs> รัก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 เลยคนดูแล้วมี skill ด้วยนะตัวเนี้ยนะครับเกมนี้ก็มี skill ติดตัวมาให้อยู่แล้วนะครับแต่ละตัวนะคนดูนะมันจะไม่มันจะแตกต่างกันนะครับโอ้ยเชี่ยกูยิงไข่วะเนี่ย สวย โอ้ยเฮ้ยเราซื้อปืนอื่นได้ไหมวะคนดูแม่งเบื่อเลยว่ะ จริงๆ โอ้ได้ได้นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่าลูกซองเนี่ยครับ แต่กะลาลาลากะสาลาซองกันไปในกันมาในกระจานาซองไม่เนมาในกระจานาซองนี่ดินี่ดิโคตรโหด นี่นี่ดิโอ้ เอาว่าก็ได้อยู่นะ นี่ดิ อุ้ยโอ้ย เกมประตูเอ้ย อันนี้พี่ต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับคนดูแต่ว่าเมาส์มันชอบหลอนๆนะ มันก็ไม่ไหวบางทีนี่นี่เห็นไหมแม่งโอ้โหแม่งเอาวิธีการหลอนมาจาก Free Fire เลยนะประเด็นน่ะมันไปแกะไฟล์มาหรือเปล่าวะ ไฟล์ควบคุมอะไรพวกเนี้ย เอาดิ โอ้กูเกิดใหม่เลย เกิดใหม่ไปสลืมเลยโอ้โห เกินไปนะจริงๆ โอ้ยี่สิบหกต่อสี่สิบนะครับทีมเราแม่งแพ้ครึ่งครึ่งอ่ะ เพื่ออะไรถามก่อน นี่หล่อๆเท่ๆเราเรา เอ็ม วี พี หรอ เฮ้ยจริงไหมเนี่ยโอ้พี่โค เอ็ม วี พี ว่า damage สี่พันนะครับค่าสิบหกนะครับ นี่โอ้ถึงจะแพ้แต่ก็อ้าวไม่ เอ็ม วี พี ฝั่งเราฝั่งมันอยู่นู่นโอเคดูเรื่อง <laughs> มาว่ามาว่าใจกันลานะนางกระจานะซองกันไม่ไม่ไม่ไปจัดอันดับดีกว่านะคนดูนะ ไปมันมีระบบรีเวลด้วยนะครับเกมนี้เรามี Battle เพลง Battle Pass ด้วยนะ ก็ถือว่าโออยู่นี่ไปลุยเลยสิกุ้ย อันนี้เลือกตัวละครนะครับเหมือน Valorant มากเลยนะ เลือกตัวละครก่อนลงเล่น <laughs> ปะโถ นี่มันกรอบมาชัดๆเลยนะเนี่ยนะอืม อาโคตร นากระจานะนากระจานะซอง เตรียมพร้อมจ้าเตรียมพร้อม ลุงตืมลุงตืม ลุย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 อีกสิบสี่วินะครับอันนี้รอคนอื่นก็กดพ่อไม่เฉย ไป เฮ้ยมาแล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกปืนดีๆก่อนนะครับ เอา Desert แล้วกันนะเพราะว่า Desert น่าจะ work นะครับเวลาเรายิงระยะไกลนะว่า Uzi มันระยะใกล้มันค่อนข้างที่จะ กลัวจะตุยเย่นะครับคนดูนะ แต่กันลามาแล้วก็จ่าหน้าซองไปดิครับลุย เนี่ยฮะ มาพร้อมยิงกันมานานแล้วฮาโย ปั๊บวิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงในนี้ในนี้แวบๆนี่นี่ล่วงหัวแตก ล่างหัวนูตึงสวย พี่โคกแม่งตึงจัดๆเลยเก็บครับ ล่วงโอ้โหยิงโดนหัวว่ายังโหยังตรึง อันนี้ไม่ได้ฟุกนะครับน้องๆเอาเลยมันโอเคมันฟุกกันแหละเอาจริงๆอ่ะ แล้วเกมนี้มีแต่ซื้อเกาะอย่างเดียวนะคนดูไม่มีแบบว่าอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะซื้อหมวกนะครับแสดงว่านัดเดียวไปหวันนะถ้าโดนหมวกนะครับถ้าปืนแรงๆหน่อยอะไรเงี้ยอย่าง Desert เนี่ยไปเมื่อกี้ ไป แล้วก็จาจ้าแล้วก็จานะซองวันนี้ไม่ได้ไม่มาในลาละลอง ลุย ปั๊บ อ้าว เอช วอม เอส อาร์ ดับเบิลยู วอม เอ เลโก้ ไปไหนกันหมดครับ อุ้ยเฮ้ยโอ้โห เพื่อน ขานก่อนขานก่อน สวยสวยอย่าเพิ่งชุบอย่างตรงนี้สิวะ เอ้ยดีนะวาง skill ทัน เกือบไปแล้ว ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ลำก่อนเลยลำก่อนเลย ขอบใจมากเพื่อน อาจจะไม่ตายฟรีมาเฟรน เฮ้ย โอ้โห โอ้โห แม่งมาถึงตรงนี้ แม่งมาถึงตรงนี้เลย มึงปล่อยมาได้ยังไงวะ ชุบก่อนเอาสวยเพื่อน แม่งชุบสองรอบแล้วเนี่ย ไอ้ซัดอีก เอาสักหน่อยเถอะ <laughs> ไม่ไหวแล้วมึงนี่ หลายทีแล้ว ลำลำลำยากันลำยากัน เย้ โนตรึง โนตรึง ลำไปก่อน ลำไปชิวๆ ว้าว นี่ก็หมดครับ ยาฮู ยาฮู แล้วก็จะละแล้วก็จะนะซองไม่ได้ไม่ได้มีมาในนะนะซอง อยู่ไหนกันหมด ต้องมี มันต้องอยู่แถวนี้แน่ คนดูไปหลบอยู่ไหน นั่นไง นั่นไงโอ้ยเพื่อนเราเก็บไปแล้ว โคตรึง โคตรึง เอาว่า เอาว่า ปืนไหนดีครับ คนดูรอบนี้ ลูกซ่องไหม ลูกซ่องไหม เอาลูกซ่องก็โออยู่นะ อ่า เรามีกออะไรยังไม่มี โอเค ซื้อกอไปแล้ว แล้วก็จะมา แล้วก็จะนะซอง โคตรึงของเตรของเตรเราจะไปยิงพวกพวกขี่เก๊กกันนะครับคุณดูนะวันนี้ <laughs> Let's go boy ไปจ้าอืมเต็ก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 ถึงว่านินจา นินจาฮาตาริ อันนั้นมันพัดลมฮาตาริน่ะ เย้ สองก่อนเลยครับคนดู นั่นไงนั่นไงแวบๆมาละแถวนี้แน่นอนชัวร์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่กันเต็ม อยู่กันเต็มตรงนี้ อุ้ยเฮียไม่ตาย อือ อือ แม่งตายยากซะด้วยนะอือหัวแตก อือ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยอย่าเพื่อน มึงอยากขี่เอ็กเนี่ยไหน ทำไมขี่เก๊กแท้ ไปนั่งรอยอดรออะไรเขาแต่ที่จะยิงมาโถเอ้ยตายเลย ตายเพราะความขี่เก๊ก <laughs> อ่าตายเลย นานี้ เดี๋ยวเพื่อนเราตัวหนึ่งนะครับฝั่งนู้น บอกแล้วอย่าขี่เก๊กเวลาเล่นนะ <laughs> น้องๆครับพี่ตุยเย่แล้วว่ะ BIGCOKE ไปสวรรค์แล้วหนึ่ง โคตรโหดโคตรตรึง เอาว่ะเอาว่ะ ไว้ ตุยเย่ เลือกก่อนครับเลือกก่อนอันไหนดีอันไหนดีอ่านี่เอา เอ็ม พี สี่สิบ ไหมนะ เอ็ม พี สี่สิบ ก็แรมอยู่นะคนดูแรมบอยอยู่นะ ไปลุย ในกระแสนะในกระแสนะส่งในนี้มาในกระแสนะลง โกตรึงโกตรึง ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะน้องวุ้ยวุ้ยวุ้ยอยู่นี่นัวกันเลยนัวตรงนี้เราไม่มีเกาะนะคนดูแถวนี้ โอ้โหดอกละห้าละหกท้อเลย โอ้โหระเบิดอย่างแม่นระเบิดอย่างแม่นเลยนะพี่ นี่ดินี่ดิแม่นแค่ไหนแม่นแค่ไหนก็มา เอาดิ โอ้โหโอ้โห ยิงจนหมดแม็กอะบอกเลยนะ ชุบหน่อยเพื่อน หลังมาสวย นั่นแหละเอาให้โดนโอ้โหโคตรตรึงทำดีครับเพื่อน เอาว่าใจถึงพึ่งได้ขอโทษแล้วกันที่ด่านายเมื่อกี้นี้ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมามันไม่ชุบล่ะ ไปต่อครับ เฮ้ยเราไม่ตายหรอกเมื่อกี้นี้โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะให้พระทำโทษสักหน่อย ว้าวว้าว ลุย ไอ้กระแสนะไอ้กระแสนะส่งไปดิ วู้ฮู้ โคนโนนคนตัวมันอยู่ข้างบนกันนะครับคนดูนะอันนี้เป็นแมตตัดสินแล้วนะครับ แมตตัดสินแมตตัดสิน นี่เดนี่เดอุ้ยอุ้ยไม่โดนเลยว่ะปืนนี้มันไม่เหมาะสำหรับการยิงระยะไกล โอ้ยโอ้โหตัวแตก โอ้โหตายโอ้ยโดน headshot เหรอ เกินไปแล้วเกมไม่น่าชนะแล้วนะคนดูตอนนี้ โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Sigma หรือว่า Six Max นั่นเองนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับใหญ่ใต้คลิปนะเปิดเล่นในส่วนของ Android ก่อนนะครับไปโหลดกันมาได้นะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนกับพี่โค Channel เพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโอ้โหชนะพอดีเลยว่าคนดูโคตรโหดโคตรตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย